สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพนะครับของชาวอีสานซึ่งหลายคนอาจสิบ่รู้จักกันครับนั่นก็คืออาชีพ อ่า หยอดยางมะตอยครับก็บ่ได้ว่าเป็นอาชีพคนอีสานนะครับก็เป็นอาชีพของคนทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่าคนอีสานส่วนมากก็สิไปเฮ็ดอาชีพประมาณนี้ครับ คุ้นเคยกันครับ
บ่บ่จีกยางออกบ่ครับ
ของครับยางนี่มันจะละลายไปน้ำกันเลย
เปื่อยใส่นำกันเลย
ครับเปื่อยไปน้ำกันยางนี่ก็ห่อมาสำเร็จเรียบร้อยบ่ได้เอาออกบ่ได้ มันแกะออกก็แกะออกบ่ได้
<laughs>
มันติดกันหมดแล้ว
อ๋อเขาเฮ็ดมาเป็นก้อนเลยตัวนี้แล้วบัดทีนี้ก็ ว่ามันก็เฮ็ดใช้ง่ายอยู่ผมว่า หิว
ถ้ารักถ้ารักษาดีก็ให้อยู่กันรักษาบ่ดีบัดนี้ก็ติดคุณแล้วก็ยาก
หิวมาเป็นก้อนแล้วก็มา
แต่ว่าให้มันติดคุณติดหยัง ติดหญ้าติดเศษหญ้ามันจะไหลออกมา เฮ็ดให้เฮาหยอดหญ้าซื่อๆแล้วก็มันติดหญ้าติดหยัง เฮ็ดให้เฮาหยอดหญ้าซื่อๆมันสิไหลออกมามันก็มาคาอยู่ ต่อมันนี่แหละ คนลางคนว่าคือบ่ทอยังไงทอยังไงมันก็เปิด สร้างน้ำกันบวกน้ำกันมาเห็นแต่ที่เฮ็ดที่แรกเขาว่าคือบ่ทอไง
อืม
ทอไงก็ได้เปิดเล็กแฮงบ่ได้คือเก่า มันต้องเปิด ซ้ำที่เท่าที่มันล้มได้ กัดเปิดกัดเปิดแฮงก็บ่ล้มมันหัวมันไก่หู
อืม
นี่ก็ก็มีแต่แฮง บ่ล้มหัว
โอ้ต้องแม่นพร้อมตัวนี้
ครับ
<laughs>
ต้องแม่นพร้อมบ่แม่นก็ผู้ทำความสะอาดก็เหนื่อย
บัดนี้ยามมัน ทำความสะอาดเอาอิหยังล้างมันจั่งสิออกนี่
เขา บ่ได้เอาหยังล้างหรอกครับเอายางงูมันแข็งอยู่มันติดออก
โอ้
คือคือมันขึ้นขอบนี่เขายางมัดแปะแปะกันออกไหม
อ๋อ
แปะมันก็ติดกันออกไหม
เอายางมาดูดยางออก
ครับเอายางนี่แหละยางมันนี่แหละมันดูดออกงูมัน
อืม
งูมันเป็นก้อน
อืม อืมเพื่อสิเป็นกิโลเนาะ ย่างไปจั่งซี้ล่ะติ
ครับ ผมหยอด อยู่อำเภอพุทธิสงฆ์ สองคนกับเมีย หยอดอยู่สี่สิบห้ามือ
<laughs>
หยอดอยู่แค่ สี่สิบห้ามือ หมูเขาเฮ็ดแล้วแล้วหมูเขาหนีฮิตา
เออ ของย่างหยอดอยู่นี่เดี๋ยวฟ้าวก็บ่ได้บัดนี้
ครับมันต้องไปตามนี่แหละตามมันนี่แหละมันก็คอยไปตามมัน เปิดแห้งหลายก็ล้น เปิดแห้งหลายก็บ่ได้ล้น ล้นก็ เรียนผู้ทำความสะอาดก็ได้ทำหลาย
แต่ว่าแนวอื่นยังค่อยว่า อั่นฟ้าวได้แม่นบ่ครับ แต่ว่าอันนี้ฟ้าวบ่ได้
แม่นครับอันนี้ต้องไปอันนี้ต้องไปตามนี้
<laughs> โอ้ ต้องไหล
นี่ว่าเร่งปานใดก็ได้ซ้ำนี้
ไหลสม่ำเสมอ
เร่งปานใดก็ได้ซ้ำนี้
เออ
เดือนนี้บ่ได้ ที่ต้น
สมัยอั่นเตาถ่านแบบนี้แล้ว
มัน เขาก็ยังใส่อยู่นี่แหละใส่หยอดยางนี่แหละมีหยอดยาง บางเจ้าเขาขี้ข้านลำไรข้ามไปหาฟืนหาอย่างซื้อฟืนเขาก็
อืม
ใส่เตาแก๊ส แก๊สถังหนึ่งก็ว่าได้ได้ สามสี่มื้อเท่านี้ถังหนึ่ง
โอ้ยมันสู้อันนี้บ่ได้ดอก
แม่นอันนี้
เพราะว่า อันนี้มัน
อันนี้เขาซ้ำเต็มรถเข็นนี่ก็หมดมือก็ จบมือมือหนึ่งเลยเด้
แม่น ฟืนกองนี่ก็สิบ่ได้เป็นมือพุ่นบ่
บ่ครับคันคันคันเต็มซ้ำเต็มรถมันเนี่ย
อืม
สิได้มือหนึ่ง
เออ
อันนี้ก็สิได้ประมาณบ่ถึงครึ่งมือหรอกไปไกลครับ
เนี่ย
สิได้ไปหามาใส่อีก
บัดนี้ย่างไปแต่หูเดียวจั่งซี้แม่นบ่
ครับบัดนี้มันเป็นตัวยาวหรอมันเป็นหูเดียวครับหูแล้วตลอดพุ่นแล้วคนน่ะรถสิบล้อคนน่ะ หูเดียว ส่วนมากมันนี่ยาง มันนี่ยางส่วนมากยางมันสิไฟเปื่อยบ่ทันต้องดังไฟเร่งเร่งแห้งหลายก็หยอดบ่ได้
อืม
ยางเปื่อยหลายก็หยอดบ่ได้ มันสิไหลไปคือน้ำไปบ่ได้
อืมมันสิ
เปื่อยแห้งก็บ่ได้
มันสิบ่แข็งจักเที่ยแม่นบ่คันมันนั่น
แม่มันมันก็แข็งอยู่แต่ว่ามันสิมันสิล้นออกนะ
อืม
คือมันสิไหลไปได้มันสิไหล มันคันมันไหลอะไรมันก็ล้นไหลล้น
อืม
เพราะมันสิเย็นเนาะ
ผมเห็นนั่นเขาเฮ็ดบางหม้องเขาคือเอาคือจั่งโฟมใส่แหม แม่นบ่
อันนั้น อันนั้นอยู่ส่วนมากอยู่หมองหมองโค้งจังซั่นครับ
อันเดียว อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันแต่ว่าหม่องใดที่รถเขาตัดบ่ได้เขาสิใส่โฟม
อืม
คือมันนั้นเฮาน่ะมันเป็นชิ้นเอาหยังเฮาก็แค่ออกกันบ่น่ะมันมันมันเป็นชิ้นใส่ก็เฮาก็ไปแค่ออก
อืม
แค่แล้วก็หยอดยางคือกัน
อืม
ยางอันที่โฟมที่เอาใส่นั่นต้องเอาออกเด้โฟมที่เอาใส่ต้องเอา
หมายถึงว่าอั่นโฟมนั่นน่ะคือยามนั้นก็เอาออกคือเก่า
ครับเอาออกคือเก่า เอาออกเอาออกหยอดยางคือกันนี่แหละโฟมก็เอาออกคือกัน
อืม
บางเจ้าเขาใส่ลูกน้องไปแค่คันแค่แล้วมันเป็นฝุ่นไงไปส่วนมากเขาจะน้ำมันเบนซิน มัน
ลวกลงเลยแม่นบ่
แม่นครับน้ำมันซินลาดลงเลยมันสิหดตัวลงไปข้างล่าง
เปื่อย
แล้วก็หยอดยางเลย คันแค่มันก็ปลิวไปพุ่นแล้วน้ำตะโรนดำพุ่นแล้ว
แห้งหกอีกบัดนี้ติ
เกลี้ยนไปหมด ครับตอนสูน้ำมันเบนซินบ่ได้ส่วนมากเขาจะใส่น้ำมันเบนซิน ลาดลงไปมันก็หดตัวลงไปข้างล่าง แล้วก็หยอดยางเลย
แต่ว่าส่วนมากก็บ่ได้รู้จักว่าแบบใดเป็นแบบใดดอกติไปเฮ็ดแต่หน้าที่ของ
ครับ ครับนี่ก็หน้าที่เจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของมีหน้าที่นี่ ผมจบนี่ผมก็จะไปเทหมู่นึงอีก เขากำลังย้ายรถอยู่มื้อนี้ ผมจบ หยอดยางเสร็จนี่เสร็จนั่นจะได้หยอดเพราะที่พอที่ได้ไปเทก่อน ฟังนั่น
ไปย่าง ไปย่างหมักตอยต้มเลยเนาะ คือแต่ละแบบนี้
หวานเขาอย่างมาส่งรถหกล้อหนึ่ง เก้าแสน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับที่หลายคนอาจจะบ่คุ้นเคยกับอาชีพนี้ครับ ก็เป็นอาชีพที่
เขาก็สิ
สร้างรายได้ให้กับคนอีสานจำนวนมากครับ
บัดนี้เขาเอาจอดไว้ท่าเขาใส่ไปเรื่อยๆ
ซึ่ง หลายคนก็ประกอบอาชีพจั่งซี้มาตั้งแต่โดนแล้วครับ รับจ้างหยอดยาง คอนกรีต ถนนคอนกรีตครับ
ผมว่ามอง